สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้นะคะ ทุกท่านนะคะก็จะได้รับ ฟัง องค์เจ้าปู่ ศรีสุทโธนะคะที่ท่านได้ความเมตตา กับ FC ทุกคนกับลูกหลานทุกคนนะคะซึ่งท่านก็จะลงมาสอนธรรมะนะคะ ท่านก็จะลงมาสอนธรรมะตลอดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน ถือว่าเรามีบุญวาสนานะคะได้ยินเสียงพ่อปู่ศรีสุทโธที่ท่านลงมาสอนธรรมะเป็นประจำค่ะ นะคะฟังก็ขอให้มีสติขอให้ทำตามด้วยนะคะ ขอให้มีสติขอให้ทำตามด้วยค่ะลูกหลานขออาราธนาองค์เจ้าปู่ สอนธรรมะ ให้กับลูกศิษย์ลูกหาญาติโยม FC ทุกคนด้วยค่ะเจ้าปู่
ขอ วันนี้ ก็เป็นธรรมะ คันสนิทพิเศษ วันที่ 17วันนี้ก็เป็นธรรมะเป็นวันที่17
ค่ะ วันที่18ค่ะเจ้าปู่
วันที่18แม้ว่าบ่ถือ ขอพูดให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย ที่เป็นสายญาณของพ่อปู่ศรีสุโธทุกๆครั้ง ทำไมพ่อปู่ถึงปล่อยธรรมะเยอะเป็นเพราะอะไร แล้ว คนที่นั่งอยู่นี้ ลูกหลานก็ตั้งใจฟัง
ค่ะเจ้าปู่
นั่งให้เรียบร้อยตั้งสติ เดี๋ยวมันจะทำให้ตัวเองป่วย ธรรมะนี้ถ้าไม่ตั้งใจฟัง เดี๋ยวมันจะทำให้ตัวเองอีก ต้องเคารพในธรรมองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เคารพในองค์พ่อปู่ศรีสุโธ ผู้ที่ได้มาแสดงธรรมให้เหล่ามนุษย์ฟัง วันนี้ก็เป็นวันที่18วันนี้ฟ้าใส แจ่มแจ้ง ครูบาอาจารย์ต้องมีการทดสอบอารมณ์ฝึกให้แล้วก็ต้องทดสอบอารมณ์ สัจธรรมอยู่บนโลกมนุษย์ ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนตั้งอยู่และดับไป ตั้งแต่ก่อนเราก็เคยอาจจะเคยบางคนที่เกิดขึ้นมาก็อาจจะหล่อ มีแต่คนเคยชมว่าหล่อหน้าตาดี ผู้หญิงก็เหมือนกัน สวย ตั้งแต่ อันนั้นก็มีแต่คนเชยชมว่าสวย อายุการวันเวลา กินเราทุกๆขณะ กินเราทุกๆขณะ กลืนกินเราทุกๆขณะ ร่างกายสังขารยืมมาแค่ใช้ชั่วคราวเท่านั้น มนุษย์นี่ ติดกันนักกันหนาก็เรื่องกาม กาม กามะกามโม ชายหลงหญิงหญิงหลงชาย มืนหูมืนตาไม่ขึ้น ขยายพันธุ์ เหมือนดอกเห็ด ขยายพันธุ์ ถ้าว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดีก็ยังพอว่า ถ้าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดีที่ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่ดี แต่ว่าขยายเผ่าพันธุ์ที่ไม่ดี ก็หมดทั้งต้นนั่นแหละ ถ้าสอนธรรมะให้แล้วก็ไม่มีอยากที่ใครที่อยากฟัง อยากจะเอา มาประพฤติปฏิบัติ ถ้าพูดเรื่องหวยแล้ว ไว้ อยู่ของอยู่ไกลๆก็ตั้งใจฟัง เงียงหูปั๊บ พ่อปู่นะท่านพูดเรื่องหวยนี่สติแน่นมากตัวไหนล่ะพ่อปู่พูดออกมา พูดออกมาท่านพูดเรื่องธรรมะ ตั้งแต่ก่อนเคยเป็นไก่เหรอ กระดุกกระดิกในขณะฟังธรรมะ เหวี่ยงหน้าเหวี่ยงหลัง ไม่ว่าแต่จะฟังอยู่ในโลกโซเชียลก็ดีต้องเคารพในธรรมะ ไม่ว่ามือแค่หู แค่หูแค่ขี้ตาไปก็ว่าไป ต้องเคารพในคุณธรรมเพราะว่าเราเป็นคนดีเป็นคนอันประเสริฐ เป็นหนึ่งในสองที่ได้ระบุ ออกมาเป็นสายยานของพ่อปู่ศรีสุทโธ สายยานของพ่อปู่ศรีสุทโธ ที่เป็นเหล่ามนุษย์มีเยอะแยะ คนที่เป็นมหาเศรษฐีก็มี คนที่เป็น เศรษฐีก็มีคนที่เป็นยาจกก็มี แต่พ่อปู่ก็ช่วยอยู่ตลอด ไม่เคยทอดทิ้งฉายาน ให้ทั้งโชคทั้งลาภ ให้ทั้งธรรมะ ทำไมพ่อปู่ถึงรีบขึ้นมาให้ธรรมะเพราะว่าพ่อปู่จะได้ลงไปจำศีล จะเหลือตั้งแต่คำสอน ถ้าไปทำก็8 เดือนหรือ9 เดือนหรือปีหนึ่ง ถึงจะได้ขึ้นมาโปรดใหม่อีกครั้ง เอาพอเป็นสีไม้ลายมือ ให้สำหรับลูกหลานทั้งหลายที่อยู่ในซ่องก็ดี ที่ฟังอยู่ในโลกโซเชียลก็ดี ยุคนี้เป็นยุคใจร้อน ร้อนด้วยนานาวัตถุ นานาวัตถุจิตตัง สุขทุกวันนี่ไม่มีดอก ไม่มีดอกนะโมตัสสะ มีแต่นะโม วันทาแมะ แมะพุ่นแมะนี่ สีบ่มสีบ้ายไป เป็นโรคเครียด เครียดกับตัวเอง เครียดกับปัญหาครอบครัว จะกินยาอะไรหาย พ่อปู่จะบอกเคล็ดลับให้ ก็อาศัยฟังธรรมะ จากองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ที่ท่านสอนไว้อยู่ในที่บันทึกไว้ก็ดี ที่อยู่ในตำรับตำราก็ดีทำไมไม่นำพากันนำมาใช้ แก้ไขจิตใจไป ดีหมดคำสอน คนฟังนะมันที่ว่าคนฟังนั้นไม่ดี ฟังแล้วไม่รู้จักปฏิบัติ แล้วไม่รู้จักขูดเกลาตนเอง พอที่ครูบาอาจารย์สอนแล้ว ก็ไม่อยากที่จะฟังกัน ความอยากก็ไม่ลดลง วันนี้ งวดนี้ ปรารถนา ทำบุญ10 บาท ปรารถนาอยากได้รางวัลที่หนึ่ง มันมีที่ไหนล่ะปรารถนาอยากได้รางวัลที่หนึ่ง เพิ่งเคยทำบุญ10 บาท การทำบุญไม่ใช่ว่าจะทำ อยู่ ทำได้ทุกๆวัด พระมีอยู่ทุกๆวัดของบรรพชิตมีอยู่ทุกๆวัด ที่ท่านได้บวชเป็นมนุษย์มาบวชอยู่ในพระพุทธศาสนา วันนี้ มาให้โอวาทเป็นพิเศษวันที่ 18 มาให้โอวาทเป็นมาให้ข้ออคติ เตือนใจของเหล่าท่านทั้งหลาย ไม่ว่าแต่เป็นเหล่านักบวชก็ดี เหล่าอุบาสกอุบาสิกาก็ดี ผู้ที่ตื่นแล้วก็ดี ผู้ที่ยังไม่ตื่นก็ดี ผู้ที่ยังหลับไหลอยู่ก็ดี ส่วนมากนี่ คนเราจะติดในสังคม สังคมมากเลย ติดในสังคม ติดในรูปในเสียง ติดในรถ วันนี้ต้องไปเที่ยวตรงนั้น มีเงิน ต้องไปเที่ยวตรงนั้น วันนี้มีเงิน ต้องไป สังสรรค์ที่นั่น ต้องไปสังสรรค์ที่นั่นไปจัดปาตอกปาร์ตี้อะไรก็ว่ากันไป มีเงิน วันนี้งวดนี้ถูกหวยเยอะ สังสรรค์กินกันอยู่ทั้งเดือน กินกันอยู่เป็น3 เดือน ไม่เคยทำบุญสักบาท แล้วงวดต่อไปก็ยังถูกอีก ไม่เคยใส่บาตรพระสักครั้ง ไม่เคยทำบุญสักบาท ไม่เคยโปรดสัมปสัตว์สักที และจะขอบอกเหล่าท่านทั้งหลาย ที่เป็นสายยานพ่อปู่ศรีสุโธ คนที่จะเป็นร่างของพ่อปู่จริงๆ ต้องเป็นผู้ที่ไม่เอาอะไร ไม่เอาอะไรจริงๆ ไม่มีความเบียดเบียนคนอื่น ไม่มีความอิสาริษยาคนอื่น สละได้ แม้แต่ทั้งร่างกาย นั่นแหละคนที่จะเป็นร่างพ่อปู่ศรีสุโธ ขอให้เราท่านทั้งหลายถ้าว่าอยากเป็นร่างของพ่อปู่ ให้ทำให้ตั้งแรงอธิษฐาน ให้ปฏิบัติอยู่1 ปี ไม่เอาอะไร มีแต่ให้ตลอด เดี๋ยวพ่อปู่จะแยกกายแยกจิตลงใส่ให้ รู้หมดนั่นแหละ เพราะว่าคนที่เข้ามาฟังนี้ พ่อปู่มีสัญญาณเหมือนกันมีสัญญาณ GPS ก็เหมือนกัน ติดใส่หอนนี่แหละติดใส่หน้าผากใครปฏิบัติไม่ปฏิบัติรู้หมด ไม่ว่าแต่ลูกหลานที่อยู่ใกล้ชิดก็ดี ใครจะบ่นอะไรก็รู้ รู้แล้วพ่อปู่ก็ปล่อยวาง อธิษฐานถึงปุ๊บ พ่อปู่ก็ไปแล้ว เช่นว่าวัตถุมงคลวันนี้ ที่เราบรรดาลูกศิษย์ ของนางสาวอะไรนะ
ชื่อสาวดำจ้ะ
สาวดำพารวยเหรอ
ค่ะ
นั่นแหละจะรวยกินไม่หมด สาวดำพารวย ที่ได้เอาวัตถุมงคล
ธุ สาธุสาธุ
เอามาสวดยัดให้ใหม่ พ่อปู่บอกว่าเอาแรงๆหน่อยพ่อปู่ว่าเอาให้ลูกศิษย์ลูกหาของพ่อปู่ไปบูชาแล้ว จะได้เจริญรุ่งเรือง ความศักดิ์สิทธิ์นั้นมันอยู่ที่ใจความสำเร็จมันอยู่ที่การกระทำของท่าน วัตถุมงคลที่พ่อปู่ได้ปลุกเสกออกไปที่ศิษย์สร้างถวาย พ่อปู่ เพราะในนามของข้าพเจ้าองค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่ศรีสุโธนันตนาคราช ของทุกอย่างที่ผ่านในการปลุกเสกของข้าพเจ้านี้ ถือว่าถ้าพวกท่านได้ไปครอบครอง ถือว่าท่านมีบุญมาก ไม่ว่าแต่ อะไรทุกอย่างก็ดีที่ได้ท่านไปครอบครอง ภายในครอบครัวของท่าน ก็จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ถือว่ายากมากแต่ว่า พ่อปู่ไม่ได้เคยสั่งให้ลูกศิษย์ทำ วัตถุมงคลแต่มีแต่ศิษย์สร้างถวาย พ่อปู่ ให้เป็นเพื่อ วัตถุมงคลที่พ่อปู่ได้ผ่านการปลุกเสกให้ของทุกอย่างดีหมด เต็มร้อย คือว่าพ่อปู่ ได้อุทิศให้สำหรับลูกหลาน เพื่อเป็นของขวัญชิ้นสุดท้าย ที่ลูกหลานจะได้เอาไปห้อยเอาไปใช้เพื่อเป็นกำลังใจสู้ต่อไป ยุคนี้ก็เป็นยุคโรคระบาดเพราะว่ามันของมันเป็นกรรมของมนุษย์ มันถึงวันเวลา เดี๋ยวก็โรคโคอะไรโควิด 19 18 อะไรก็ว่ากันไป ของวัตถุมงคลที่สั่ง ที่ลูกศิษย์สร้างถวายอยู่ในรอบนี้ พ่อปู่ขอประกันเลยของอยู่ใน รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้าย ที่ว่าพ่อปู่ได้ปลุกเสกหลังจากที่พ่อปู่ได้ขึ้นมาจำศีลแล้ว หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน รับประกันเลย นี่แหละพ่อปู่ก็ย่านตั้งแต่ลูกหลานที่อยู่นี่แหละเอาหมด ไม่เหลือให้คนอื่นนะเอาทันไม่ทันนะหมดเลย พ่อปู่จงไว้ให้หนูหน่อยนะ ของวัตถุมงคล ผม2 อัน 3 อันแล้วมันจะเหลือให้ FC เหรอ ไม่ถึงพอ3 วันเลยเกลี้ยงอับตับ
จ้าพ่อปู่
พ่อปู่นี่
ได้หมด
ของทุกอย่างที่ออกจากมือพ่อปู่ ดีหมด
โอ้
แต่ว่าของวัตถุมงคลที่พ่อปู่ปลูกเสกให้ ไม่สอนให้คนไปเป็นคนเลว ถ้าห้อยถ้าแขนเราไม่สอนให้เป็นคนเลว พ่อปู่จะคุ้มครองตั้งแต่คนดีของที่พ่อปู่ปลูกเสก รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรวะพ่อปู่ว่าบ่ฮู้ดอกรุ่นสารพอกสารพัดนึกอีหยังว่า ก็ว่าตามมนุษย์เขาพาว่า เอาจังสั้นก็ได้ บ่วงบาทก็เอาบ่วงบาทอีหลีนั่นแหละ ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเพื่อให้มนุษย์ดู บ่วงบาท
ลูกก็เพิ่งรู้นะพ่อปู่
บ่วงบาท
ค่ะ
ได้ยินแต่ว่าบ่วงบาทเอาให้พ่อปู่ดูพ่อปู่ลงมาคือตอนมนุษย์เฮ็ดนี่บ่วงบาท เดี๋ยวพ่อปู่จะเอาบ่วงบาทที่ฝากพ่อปู่นาคินไว้มาสลายลงทั้งหมด เป็นบ่วงบาทกินไม่มีหมด เอากินบ่เบิดกับบ่เบิดแล้ววะ กระจับเงินกระจับทองอะไรเพิ่นว่าไป
ค่ะจับโทน
ทั้งกระจับโทนอะไรทุกอย่างที่ออกจากพ่อปู่ดีหมด
ค่ะ ตะกรุดพ่อปู่ตะกรุดมีประมาณสัก30 อัน
พ่อปู่จะขอบอก ตามที่ลูกหลานบอกพ่อปู่ว่า ถามว่าพุทธคุณดีไหมพ่อปู่ ถ้าว่าพ่อปู่มาปลูกเสกนี่เป๊ะ
สาธุสาธุ
ของทุกอย่างเป็นของสารพัดนึก นึกอยากได้อะไรก็ได้ นึกไม่ได้แต่เครื่องบินกับรถไฟเท่านั้นเพิ่นว่า ทุกอย่างอธิษฐานได้เพราะว่ามันเป็นของหลวง อธิษฐานไม่ได้เพิ่นว่าพ่อปู่อัดให้แรงๆหน่อยนะว่าเพิ่นว่าจะเอาแรงขนาดไหนว่าใส่พลังจนหมดตัว รุ่นนี้ มีอยู่รุ่นเดียวเท่านั้นที่พ่อปู่รับประกันแต่ได้บรรจุให้ในครั้งนี้ เพื่อว่าจะให้ลูกศิษย์ลูกหา คนที่ร่วมสร้างทำบุญ มา ทุกๆคนเพื่อ ร่วมทำบุญในซ่องในอะไรทุกอย่างเพื่อ ร่วมทำบุญบูชารูปเหมือนองค์เจ้าปู่องค์แม่ย่ามนะ เห็นแต่ถ่ายรูปมาให้ดูโอ๊ยมนุษย์มนุษย์คือขนอนนางทั้งบัลลังก์พุ่นว่า จังสั่นเราว่ามันจังรอวะ คือตัวเราว่ามนุษย์นี่เป็นคนที่ค้นคิดมาก นั่นแหละพ่อปู่ก็เลยวันนี้ก็เลยดีอกดีใจที่ได้มาแสดงธรรมะให้ลูกศิษย์ลูกหา ให้สู้ต่อไป
สาธุ
ให้สู้ต่อไปอย่าท้อ ถ้าคุณปฏิบัติธรรม ก็ขอให้สำเร็จสำเร็จได้ดังที่คุณปรารถนา พ่อปู่วันนี้ก็ขอจบธรรมะ ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคน ขอให้ค้าขายร่ำรวยกันทุกๆคน
สาธุ
มีเงินมีทองกันทุกคนขอสิทธิ์ของพ่อปู่ไปอยู่ไหนสายยานของพ่อปู่ไหนไปอยู่ไหนก็อย่าได้จน อย่าได้ตกอับอย่าได้อับเฉา อย่าได้เก็บไข้ได้ป่วย ขอให้ได้ร่ำรวยกันทุกๆคนเป็นมหาเศรษฐีกัน
สาธุ สาธุ
และทางโลกและทางธรรมโดยทั่วหน้ากันเถิด
สาธุสาธุสาธุจ้า ค่ะ FC ที่รักทุกๆท่านวันนี้เราก็ได้ฟังธรรมะจากองค์เจ้าปู่ศรีสุทโธนะคะก็ถือว่าเป็นบุญหูเราเนาะเราได้ยินเสียงท่านเนาะ ค่ะไว้ติดตามต่ออีกนะคะสาธุสาธุสาธุจ้า